ทีนี้ เราข้ามมาถึงวัน จะข้ามถึงวันที่เก้ามิถุนายนนะคะที่ฉันเกริ่นให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่า
ครับ ครับ
นับไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันจากที่กฎหมายได้มีผลเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็คือจะไปตกวันที่เก้ามิถุนายนพอดีจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือน
ครับ ครับครับ ครับ
วันนั้นที่เขาบอกว่าเอาละพอวันที่เก้ามิถุนายนปุ๊บเนี่ยประชาชนจะสามารถที่จะจะปลูกจะใช้ได้อย่างเสรี
ครับ
คืออยากให้คุณชัยเล่าในมุมของการให้เห็นภาพว่าพอหลังจากวันที่เก้ามิถุนายนไปเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับ
อ่าครับ
กัญชาของบ้านเราบ้าง
นี่แหละฮะที่ผมบอกว่ายักษ์อลาดินเลย คือจริงๆต้องเรียนว่าพอในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับจากที่กัญชาถูกขังอยู่ สี่สิบ กว่าปี
ค่ะ
และในที่สุดประมวลกฎหมายยาเสพติดไม่ได้มีการระบุว่ากัญชาเป็นยาเสพติดทีนี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ไอ้สิ่งที่ประกาศไว้ว่าเป็นยาเสพติดประเภทห้าเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกไม่มีกัญชาไว้เนี่ยที่มันมีคืออะไร ผมผมไปพูดอยู่หลายทีแล้วขอพูดอีกทีก็คืออันแรกสุดเนี่ย หนึ่งก็คือหนึ่งก็คือพืชฝิ่น
ยังเป็นยาเสพติดอยู่
ยาเสพติดอยู่ในประเภทห้า
ค่ะ ค่ะ
สองคือเห็บขี้ควาย
อ่า
นะฮะ ที่ที่ที่มีอยู่แถวตามเกาะพังงานเกาะอะไรต่างๆสามก็คือ
ค่ะ
สารสกัด จากกัญชาหรือกัญชงที่มีค่า ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
อ
มันมีสารืที่อยู่ในกัญชาเนี่ยมันมีอยู่หลายตัวแต่ตัวหนึ่งก็คือที่คุมเนี่ยก็คือตัว
ม ค่ะ
ที เอช ซี ที เอชซี
ค่ะ
เนี่ยถ้าไปสกัดมาแล้วเนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เป็นยาเสพติด
อืม
ที่ผมเรียนคุณนนทิยาตรงนี้ก็คือเพื่อจะบอกว่า ตั้งแต่รากลำต้นใบช่อดอกอะไรทั้งหลายเนี่ยของของที่มันเป็นรอที่มันเป็นวัดที่มันต้นดิบๆเนี่ย
ดอก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่เป็นยาเสพติด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านปลูกเนี่ยหลังจากวันที่เก้าไปเนี่ยนะครับท่านปลูกแล้วไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ของท่านหรือเอาไปจำหน่ายตรงไหน ก็ตามเนี่ยนะครับใบดอกช่อดอกอะไรทั้งหลายเนี่ย มันมันไม่มันไม่ผิดกฎหมาย
อืม
กฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าต้นกัญชาเป็นยาเสพติดตราบเท่าที่ท่านไม่ไปสกัดและสกัดแล้วไม่เกินศูนย์เกินไม่เกิน
ศูนย์
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ใช่ยาเสพติด
อ๋อเอาต้นกัญชาที่เราเพาะไว้เอาไปขาย ได้
คือ ตอบแบบกฎหมายก่อนตอนนี้ ตอบแบบนักกฎหมายก่อน ประมวลกฎหมายยาเสพติดได้กำหนดไว้ว่าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการปปสเนี่ยประกาศระบุชื่อของยาเสพติดในแต่ละประเภท
ค่ะ
ประเภทห้าเนี่ยท่านรัฐมนตรีได้ลงนามประกาศเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ว่าประเภทห้ามีเหมือนที่ผมพูดเรียนไปสักครู่หนึ่งสอง
ค่ะ
สามนั้น
ค่ะ
และให้มีผลบังคับหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็แปลว่าวันที่แปดมิถุนายนเนี่ย ทั้งสามอย่างเนี่ยจะเป็นยาเสพติด เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับหลังวันที่เก้าไปเนี่ย คำว่ากัญชาต้นกัญชาที่มันมีข่าวคราวว่าคุณป้าปลูกต้นเดียวแล้วโดนตำรวจจับอะไรเนี่ย
โดนจับ อืม
ตอนนี้ ไม่แล้วครับ
ปลูกได้
ไม่มีคำว่ากัญชาเป็นยาเสพติดอยู่ในประเทศไทย
อ
ต้นกัญชาดอกกัญชาเพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นหรือจะปลูกแล้วจะทำยังไงก็เป็นเรื่องที่
ืม
ท่านสามารถทำได้
ค่ะ
ธรรมเสรีเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเสรีอะไรสักอย่างหนึ่ง
คำว่าเสรีเนี่ยแหละนั่นคือคือพอบอกว่าปลูกได้อย่างเสรี แล้วก็ใช้ได้อย่างเสรีคือคำว่าเสรีเนี่ยมันควรจะต้องมีมันมีขอบเขตไหมคะในแง่ของกฎหมาย
ครับ เนี่ยทีนี้ทีนี้ทีนี้ผมจะเรียนอย่างนี้
ค่ะ
ย้อนกลับมาในส่วนของภูมิใจไทยนะครับ
ค่ะ
เราเองเนี่ยเป็นเจ้าของนโยบายเรื่องนี้และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ในที่สุดเมื่อประมวลกฎหมายยาเสพติดไม่ได้ระบุว่ากัญชาเป็นยาเสพติดแล้วเนี่ย เราภูมิใจไทยเนี่ย พร้อมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคอื่นก็ได้ลงชื่อนั้นเสนอร่างพระราชบัญญัติอยู่ฉบับหนึ่ง
ค่ะ
เรียกว่าร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชง
ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยนะครับเป็นร่างที่เราตั้งใจมาว่า แน่นอนว่าถึงแม้กัญชาจะเสรี แต่ การเสรีนี้ควรจะเป็นเสรีอย่างมีความรับผิดชอบ
อืม
ความรับผิดชอบต่อประเทศเราเองและความรับผิดชอบต่อ ต่างประเทศหรือนานาชาติที่เราไปทำความตกลงกันไว้
ค่ะ
สองเรื่องนะครับความรับผิดชอบในประเทศก็คือว่า
ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติที่ภูมิใจไทยเสนอมาแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ชำแหละอะไรเต็มไปก็ว่าไปนะฮะเพราะดูเหมือนว่ากฎหมายนี่เหมือนเนื้อวัวเงี้ยไม่รู้ชำแหละกันไป
<laughs> โดนชำแหละ
แต่จะบอกว่า
ค่ะ
กฎหมายฉบับนี้สิ่งที่ภูมิใจไทยและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคอื่นได้ร่วมกันเสนอเนี่ย หลักมันมีสองอย่าง หลักแรกก็คือในในแง่ของครัวเรือนเนี่ย ท่านสามารถที่จะปลูกได้
ค่ะ
ปลูกได้ เพียงแล้วไม่ต้องขออนุญาตใคร
อ๋อ
ไม่ต้องขออนุญาตใคร
ค่ะ
เพียงแต่ร่างของผมนะฮะซึ่งซึ่งกฎหมายนี่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาในเปิดสมัยประชุมเนี่ยเพียงแต่ไปจดแจ้งกับอบต
ค่ะ ไปแจ้งให้เขารู้
ไปแจ้งว่าคุณนนทยานี่มีบ้านอยู่เนี่ยจะปลูกสักยี่สิบต้น ที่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 หลังบ้านเลขที่หนึ่งทับหนึ่ง
อ่า
หมู่หนึ่งตำบลอะไรอำเภอไปก็ไปแจ้งเฉยๆ
ค่ะ
เขาไม่รับแจ้งไม่ได้
อ๋อ
ก็แจ้งเฉยๆบอกให้รู้
บอกให้รู้ว่าฉันจะปลูกนะ
ฉันจะปลูกยี่สิบต้นนะ
ค่ะ
พื้นที่ประมาณเท่านี้นะกี่ตารางเมตร
ค่ะ
อันนั้นคือส่วนของครัวเรือน
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มีคนถามว่าเอ๊ะ หกต้นยังมีป่ะบอกไม่กี่ต้นก็ได้
ตกลงไม่ได้บังคับว่าหกต้นใช่ไหมคะ
แล้วแต่ท่านประสงค์ที่จะใช้ประโยชน์อันเหมาะสมกับครัวเรือนท่านอย่างไรก็ว่ากันไป
ท่านสุภชัยสมมุตินะ
ครับ
บ้านนี้ใหญ่มากเลยหลังบ้านเนี่ยปลูกได้ประมาณสักร้อยต้นอย่างเงี้ย
อันนี้น่าสนใจนะฮะผมจะบอกว่าในกฎหมายฉบับนั้นแยกส่วนก่อน
<laughs> อ่า
ส่วนหนึ่งของครัวเรือน
ค่ะ
สองอีกส่วนหนึ่งก็คือการประกอบพานเชิงพาณิชย์ทำธุรกิจอุตสาหกรรม
ค่ะ
พวกนี้ต้องขออนุญาต
อื
มีคนบอกว่าเนี่ยเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยผูกทำให้มีการผูกขาด
ม
เพราะต้องมีการขออนุญาตผมบอกว่าการทำธุรกิจอะไรในโลกนี้ทุกที่ต้องขออนุญาต
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เปิดร้านชำเนี่ย
ค่ะ ก็ต้องขอก็ต้องขอค่ะ
คุณก็ต้องขออนุญาต เปิดร้านเสริมสวยก็ต้องขออนุญาต
ค่ะ
เปิดร้านอาหารขายเหล้าด้วยก็ต้องขออนุญาตใบอนุญาตเรื่องขายเหล้าขายบุหรี่ก็ต้องขออนุญาตทุกอย่างเท่าเทียมกันครับ
ขออนุญาตหมด
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ว่านายทุนหรือว่าไม่ใช่นายทุนถ้าท่านสามารถที่จะเป็นไปตามระเบียบซึ่งออกมาเท่าใช้ใช้กับทุกคนแล้วเนี่ยคุณก็ต้องขออนุญาต
อืม
ทีนี้เมื่อกี้พูดเรื่องเรื่องปลูกเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย ได้เขียนให้อำนาจ เขียนไว้สองอย่างหนึ่งก็มีคณะกรรมการกัญชากัญชง มาเป็นเหมือน regulator มีกำกับ
ค่ะ
สองก็คือให้อำนาจรัฐมนตรีในการออกประกาศ
ค่ะ
กระทรวง
ค่ะ
ว่าระเบียบเกี่ยวกับเรื่องการปลูกเนี่ยกำหนดไว้ยังไงการขออนุญาตทำอย่างไร รวมถึงค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ ให้รัฐมนตรีเป็นคนกำหนดอีกที
อืม
แล้วก็ค่าธรรมเนียมนั้นเนี่ยผมก็เขียนไว้แนบท้ายร่างพระราชบัญญัติว่าไอ้ค่าธรรมเนียมแต่ละประเภทเนี่ยห้ามรัฐมนตรีสั่งเก็บเกินกว่าที่อยู่ในท้ายบัญชีนะ คือมีคนบอกว่าอะไรจะขออนุญาตปลูกนี่ต้องต้องต้องเสียค่าธรรมเนียมตั้ง
อืม
ห้าพัน บาท
นั่นสิคะ เห็นบอกว่าชาวบ้านปลูกกัน ห้า ต้นต้องจ่ายค่าธรรมเนียมด้วยเหรอคะ
ก็บอกแล้วไงครับว่าครัวเรือนไม่ต้องเสีย
อ๋อ
แต่ถ้าทำธุรกิจก็ต้องเสีย
อ๋อ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมนั้นเนี่ยไม่ใช่แปลว่า ห้าพัน หรือว่าหมื่นหรือแสนอะไรก็ตามแต่ให้รัฐมนตรีมาประกาศอีกที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีคนห่วงว่าถ้านายทุนมันมีจังจ่ายแหละแต่ถ้าวิสาหกิจชุมชนล่ะ
อืม อืม
รัฐมนตรีท่านก็ มีอำนาจในการประกาศ
ค่ะ
ว่าเฉพาะวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเรียกเก็บได้ไม่เกิน ห้าร้อยบาทก็แค่นั้นก็คือจบ
ค่ะ อ๋อ
คือคือมีมีมีคนก็พยายามบอกโอ้ภูมิใจไทยนี่ออกกฎหมายมาเพื่อประโยชน์นายทุน
อา
ผมต้องการให้ประชาชนทุกคนได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
ผมไม่ได้ต้องการให้นายทุนหรอกครับ
ค่ะ
แต่จะย้อนกลับมาว่าในที่สุดแล้วเนี่ย กฎหมายฉบับนี้ก็แยกเป็นสองส่วน
อือฮึ
ส่วน จะดำเนินการไปอย่างไรก็อยู่ที่ความเห็นชอบของรัฐสภา
คือเท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่ได้สรุปใช่ไหมคะว่ากี่ต้นถึงเข้าข่ายว่าเป็นครัวเรือน
จริงๆก็คือคงจะต้องยังสรุปไม่ได้หรอกแต่แต่ดูเรื่องของสถานการณ์จริงอะครับ
อืม อืม
สมมติจะบอกว่าจะบอกว่าเป็นครัวเรือนจะปลูกไปพันต้นเนี่ย
ปลูกทำไมเยอะแยะขนาดนั้น
ผมถ้าเป็นผมผมผมก็คิดว่าผมไม่รับแจ้งหรอกคุณต้องไปขออนุญาตก่อนอย่างเงี้ย
อ่า
คือเรื่องทั้งหมดต้องเรียนคุณนนทิยาอย่างนี้ว่าในที่สุดเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มัน มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ค่ะ
อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
สิ่งที่อยากจะเรียนก็คือขอให้เอาความสุจริตใจมาเป็นตัวตั้งกันเถอะ
อื
แล้วเราช่วยเราอย่ามัวมาทะเลาะกันมาแย้งกันผมจะบอกว่ามีคนทำนายกันว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ย
ม
ตลาดโลกของกัญชาเนี่ย
อืม
มูลค่ามันประมาณห้าแสนล้านบาท
อืม
ห้าแสนล้านบาทครับ
ค่ะ
วันนี้แคนาดายุโรปยุโรปนี่อันดับหนึ่ง
ค่ะ
ทางอเมริกาเหนืออันดับสอง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทางเอเชีย
ค่ะ
อันดับสามเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันร่วมกันพัฒนาทำให้กัญชาเป็นความหวังของเราเนี่ย
อืม
เราต้องช่วยกันในการที่สนับสนุน
ค่ะ